อยากทำบ้านให้ดูหรูหรา แต่จะใช้หินจริง หรือหินสังเคราะห์ดีกว่ากัน คลิปนี้จะมาอธิบายให้ฟังง่ายๆค่ะ อันนี้นะคะเป็นหินจริงนะคะ แต่ละแผ่นเนี่ยจะมีลวดลายไม่เหมือนกัน มันก็จะได้เอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบธรรมชาติเป็นแรนดอมที่ไม่เหมือนใครอะค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นหินสังเคราะห์นะคะ หินสังเคราะห์เกิดจากการทำลวดลายให้สม่ำเสมอ สามารถเลือกสีและลายให้ตรงกับตามสไตล์งานที่เราต้องการได้ค่ะ ส่วนเรื่องการดูแลรักษานะคะ หินจริงจะต้องระวังเรื่องรอยขีดข่วนและการดูดซึมน้ำค่ะ ซึ่งพอเวลาทำน้ำหกหรือกาแฟหกเนี่ยค่ะ อาจจะมีการซึมน้ำแล้วก็อาจจะทำให้ดูดสีของเครื่องดื่มนั้นเข้าไป จึงจะต้องดูแลผิวหน้าให้ดีอย่างเป็นพิเศษค่ะ ส่วนหินสังเคราะห์นะคะ วิธีการดูแลจะง่ายกว่านะคะ เพราะเขาจะไม่ดูดซึมน้ำค่ะ มีคราบหรือน้ำหกเนี่ยสามารถเช็ดให้สะอาดเรียบร้อยได้นะคะ เหมาะกับการใช้งานทุกวันอย่างเช่นงานครัวค่ะ ส่วนเรื่องราคานะคะ หินจริงจะมีราคาที่สูงกว่าค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ก็สัมผัสได้ถึงความหรูหราที่จับต้องได้ค่ะ หินสังเคราะห์จะมีราคาที่ย่อมเยากว่า ควบคุมงบประมาณได้ง่าย และสามารถเลือกดีไซน์ได้หลากหลายกว่าค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ชอบหินแบบไหน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ